สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กำลังทำไก่ซอสบุลโกกิกันเพราะว่าเรามีไก่มานะทุกคนมันเป็นไก่แบบส่วนน่องแล้วมัน นี่คือไก่นะ เราแล่พวกกระดูกออกแล้วนะจ๊ะทุกคน โอเค เสร็จแล้วทุกคนนี่นะคะ เป็นไก่ที่เราตัดนะ ใส่ลงไป เนื้อไก่ต้องล้างให้สะอาดนะทุกคน ก่อนที่จะนำมาหั่นนะ ส่วนไหนที่เราไม่ใช้เราก็ตัดไปพวกหนังเนี้ยก็เอาไปทอดได้ ใครรู้วิธีทอดก็ไปหาดูใน YouTube นะจ๊ะคือง่ายมาก มาถึงใน YouTube ห้องของเรานี่แหละ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเริ่มหมักกันเลย แล้ววันนี้นะคะมันก็จะง่ายหน่อยเพราะเราจะใช้ซอสตัวนี้คือง่ายมาก กินกับเนื้อยิ่งอร่อยแต่เราไม่มีเนื้อเพราะมันแพงเราก็กินไก่ไปก่อน รอเลยคะใส่ไปเลยสิคะ มันหวานอยู่แล้ว ใส่ผงคนอร์นิดนึง ผงคนอร์ฝรั่งอะทุกคน ใส่ผงกระเทียม พริกไทย soy sauce น้ำตาลจ้า เกลือนิดนึง นิดจริงๆ แล้วก็งาขาวนะจ๊ะเพื่อความสวยงาม โคเลให้เข้ากันจ้ะ นี่นะจ๊ะทุกคนมันน่ากินมาก ไม่มีทางเลือกทุกคนนี้เราใส่เพื่อใส่ให้สีนะ ให้สีมันจะได้แบบสีเข้มๆนะที่มันสุกนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ไปหั่นผักกัน เอาไปใส่ตู้เย็นกันทุกคนเสร็จแล้ว นี่เป็นของเดียนะคะ โอเค เราจะล้างผักกันทุกคน เดี๋ยวเราไปซื้อ เห็ดแล้วก็ เลดิสนะ แต่เราจะหั่นพวกนี้ก่อนเก้า เราจะกลับไปแล้วก็จะหั่นเป็นแว่นนะทุกคน โอเค นี่ตรงนี้เราจะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคเอาตรงนี้ ตรงนี้ นี่จ้า โอเคทุกคนเดี๋ยวไปหุงข้าวกันนะต่อไป หลายอย่างมาก เผื่อแบบฝรั่งเขาไม่ค่อยรู้จักนะเขาเผื่อเขาไม่แบบ เขาไม่กินผักเนี่ยก็กินกับข้าวได้นะคะทุกคน มาแล้วค่ะทุกคนตัวปวดของเราอ่ะ Do you wanna put the rice in the pot?
In what?
In the pot.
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 Pot? What pot?
This one.
อ่ะนาไปเอาเตียง Gentle gentle thank you ทุกคนเป็นข้าวจากไทยนะคะทุกคน อันนี้คือตู้เซฟของเราตู้ที่มีทุกอย่างที่เป็นของเอเชียนะทุกคน เป็นความลับมาก เป็นความลับ เอา Here you go. Slow down, please. อ่า Okay, thank you. Hot water.
It looks like rice cake.
We need cold water. Thank you. No touching, please. No. We don't. นี่ประมาณนั้นทุกคน
Mm-hmm.
โอเคเอาเขาอยากเฮ็ดก็เฮ็ดไปฮะ
Okay.
โอเค ทุกคนแล้วทีนี้เราจะพาทุกคนไปดูหม้อย่างเอ้ยไม่ใช่เตาย่างของเราทุกคนซึ่งเราได้มาฟรีนะ มันก็เป็นแบบของที่ฝรั่งเขาไม่ใช้แล้วคือ ถ้าสิ่งไหนที่เขาไม่ใช้เขาจะมาโพสในกลุ่มแบบในแถบเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยพอโพสในกลุ่มปุ๊บถ้าเราอยากได้อะไรเงี้ยเราก็ติดต่อไป มันก็จะแบบมันก็จะมีการแข่งแย่งแข่งขันกันนิดนึง แต่เราก็ได้มาทุกคน เพราะว่าซื้อเองมันก็ราคาไม่ได้แบบแพงขนาดมากมาย แต่ว่ามันเหมือนเราไม่ได้กินบ่อยขนาดนั้นอ่ะก็เลยแบบได้มาฟรีดีกว่าอันนี้ อันนี้คือ host แบบห้ามเอาของเข้าห้องเข้าฮับเข้าบ้านแล้วนะเพราะว่าเป็นพื้นที่เก็บ มาดูกันทุกคนความพิเศษมันคือจะมีนี้ ที่รองพวกอะไรนะ น้ำมันนะคะ แล้วก็ ตัวนี้
But how we turn this on?
Now yeah, we're gonna turn it when it's dinner time. นี่ทุกคนนี่เป็นฝั่ง grill หรือทำแพนเค้ก
Mm-hmm.
ก็ได้ หรือทำแบบ
Yeah, and don't forget to charge this.
อันละลายชีสก็ได้นะคะ
So,
ส่วนฝั่งนี้
Cafe,
เป็นฝั่งที่แบบ
don't forget to charge this.
ปิ้งย่าง สเต็กอะไรอย่างเงี้ยเราจะใช้ฝั่งนี้นะ ทุกคนตอนนี้เราก็กำลังกลับบ้าน เพราะว่าเพิ่งกลับไปจากไปซื้อของเพราะของมันไม่มีทุกคนดูความพยายามของเดียนนะคะ ทุกคนแล้วดูรถ เยอะมากตอนนี้นะคะ ตอนนั้นมึงคือดูความวุ่นวายและดิฉันจะต้องปั่นจักรยานข้ามไปอีกประมาณห้านาทีว้ายเหนื่อยกินก็กินด้วยกันแต่กูทำคนเดียว <laughs> ล้อเล่นเขาก็ไม่ได้ขอให้ทำนะ แต่เราก็อยากทำไงโอเคค่ะทุกคนถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเราล้างผักล้างนี่เตรียมไว้นะห้าโมงแหละจะถึงเวลากินอีกไม่นานแล้วก็เห็ดนะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปหั่นก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราเตรียมก่อนนี่นะคะต่อไปล้างนิดนึงผ่าสีอะทุกคนมันใหญ่มาก ฟ้า ไปทุกคนวาง ทุกคนวาง โอเคไป ทุกคนวาง อ่ะวางนี่ข้าวร้อนๆรอเลยจ้ะทุกคนเราลืมทำน้ำจิ้มเราทำน้ำจิ้มแป๊บหนึ่งนะเอาแบบทำแบบเบสิกมากเพราะเครื่องไม่ครบเนาะ ไปอีก เอา เกลือ น้ำส้มสายชูนิดนึงน้ำตาลผงรสดีนิดหน่อยอะไรเข้ากัน ชิม แล้วว่ารสชาติอะไรแล้วใส่งาลงไปสุดท้ายจ้ะ อ่าพอแล้วจ้ะทุกคนเสร็จแล้ว นี่ วางจ้ะทุกคน
I want to be Spider-Man.
โอเค
Yeah.
โอเค โอเค
So it, it has a stove too, right?
โอเคกับข้าวค่ะ You need some rice? One more.
Ah, that's okay. Thank you.
มา let me flip it. Bye. One more time. สวัสดีค่ะสวยๆหน่อยสวัสดีจ้า Yes, baby. คนตักข้าวให้น้องเบล มันไม่พอนะจ๊ะนี่จ้ะ นี่จ้ะลูกดิฉันกินเยอะมากค่ะ Mm-hmm. Like this. And I cut it. Amelia, the food's ready, sweetie. Okay, okay. โอเคทุกคนของ Amelia. How is it, Blair? Is it good? Can you say yes?
Yeah.
How is it?
So good.
Good. Good job. Amelia, how is it? How is it? Good or bad or salty or sour?
I'm eating your cheek.
Okay, eat, eat. Uh, then tell me, how tasty is it?
Hmm.
But careful. Mm, how's it? Sweet?
Yeah.
Is it yummy? Mm. Ma, Melina, how's it? It's hot. It's good?
A little bit hot, but it's good.
Okay. โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะกินแล้วนะ ชบชบชบ นะ
Mm.
อืม อื มโคตร
Pues si quieres mañana aparte. Y yo llego.
อืม
She is in quarantine. And I was saying to her,
อืมทุกคน
Here.
ทุกคนไก่ อืม อืม โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปแล้ว เพราะว่าเราหิวมากเราไม่สามารถที่จะถ่ายตอนที่เรากินได้นะทุกคน โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ bye Blair, can you say bye bye? เนี่ยสวัสดีค่ะสวยๆหน่อยสวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นยกสองค่ะ ยกนี้จะมีกุ้งค่ะ กุ้งแบบเสือด้วยนะคะทุกคน ว่าให้โฮสนะ เพราะว่าโฮสไม่กินเนื้อเนื้อสัตว์
Es que como comía más él.
Green ยกสองจากทุกคน โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมากินน้ำจุ้มกันนะทุกคนเราไม่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่า เราต้องกินด้วยทำไปด้วยนะทุกคน นี่ ไก่ด้วยกันทุกคนไก่
Yeah.
กินสิจ้าเฮ้ย เสียงดังอ่ะ อืม อืม